ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโดบเจ้ก chanel เช่นเคยนะฮะ วันนี้จะพูดถึงเรื่อง เอ่อ การ์ดจอ R X ห้าแปดศูนย์ สี่กิกนะฮะ Sapphire ยี่ห้อ Sapphire เนื่องจาก ตัวคำสั่งพัดลมมันพังครับกับ การ์ดจอฮะวันนี้ผมก็จะมาต่อตรงเอาเลยฮะ ต่อผ่านสาย modex นะฮะ เนื่องจากตัวคำสั่งพัดลมมัน เออมันมีปัญหานะฮะ นี่อยู่นี่อยู่นี่ ด้านล่างนี่นะฮะ เดี๋ยวนะ พูดนะครับผม นี่ฮะ คำสั่งพัดลมมัน มันไม่สั่งการตรงนี้มันเหมือนมันช็อตอะผม ใช้มิเตอร์วัดแล้วอะมันก็ เนี่ยมันอยู่ตรง ขาเนี่ยมันมันเสียเนี่ยเนี่ยเนี่ย ขานี้ขานี้เสียขาหนึ่งที่มันจะสั่งให้พัดลมบูต เวลามันจะสั่งพัดลม ปรับรอบพัดลมอะไรประมาณนี้ในการ์ดจอนะฮะมันปรับไม่ได้ตอนนี้ ใช้แอป เอ็ม เอส ไอ Afterburner ปรับมันก็ไม่หมุนนะฮะ ปรับ กี่รอบมันก็ไม่หมุน เนื่องจากมันตัวคำสั่งตรงนี้มันเสียจากที่วัดดูนะ ก็เลยถอดมาเช็คว่าพัดลมมันเสียหรือไม่พัดลมไม่ได้เสียฮะ แต่ว่าตรงนี้มันพังฮะ คิดว่ามันก็อุ้ยก็เลยต้อง ต่อตรงเอาเลยแล้วทีนี้ ไม่ต้อง เอ่อเปลี่ยนอะไรขี้เกียจแล้ว ว่าจะหลายจุดเหมือนกันเนี่ยหนึ่งจุดสองจุดสามจุด มันก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องบัตรคีย์ด้วยดิ กำลังหัดอยู่ ขี้เกียจสั่งอะไรมาเปลี่ยนตรงนี้จุดหนึ่ง เดี๋ยวนะ อืมตรงนี้มีปัญหาฮะ มันช็อต มันจะ <coughs> มันช็อตมาตั้งแต่นานแล้วแหละไอ้ห้าแปดศูนย์ พัดลมมันไม่หมุน ถ้าเล่นเกมได้เล่นได้นะ แบบพัดลมไม่หมุนจะเล่นแบบได้ไม่นานเมื่ออากาศต้องอากาศเย็นมากจะเล่นได้และเกมเบาๆเท่านั้น ทีนี้ผมจะต่อตรงนะฮะให้พัดลมมันหมุนเต็ม เต็ม speed เลยสองโวลต์ เออเพราะว่าเวลาเราเล่นเกมหนักอย่างเงี้ย ถ้าเมื่อเมื่อความร้อนมันมันแรงอ่ะ เออเนาะ ความร้อนมันทะลุ แปดสิบองศามันจะกระตุกนะฮะถ้าเจ็ดสิบยัง ไปได้นะ เกินเจ็ดสิบไปนิดหนึ่งเริ่มมีปัญหาแล้ว จากเจ็ดสิบห้าเฟรมนะเกมหนักๆนะ พอแต่เริ่มร้อนปั๊บเกมจะเริ่มแหลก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 ลง ถ้าปล่อยไว้นานๆก็ความร้อนจะสูงไปถึงแปดสิบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็เครื่องก็ดับไปเลย เพราะว่าพัดลมนี่มันไม่หมุนนั่นเอง เพิ่งถอดมาสังเกตวันนี้นะฮะ เนี่ยวิธีต่อตรงก็จะเป็นแบบว่า เนี่ยถ้าใครที่ใช้การ์ดจอรุ่นนี้อยู่นะหรือว่าการ์ดอื่นก็ช่าง พัดลมเสียนะผมแนะนำว่า ถอดมาเลยนะฮะแล้วก็เช็คดูว่าขั้วบวกขั้วลบอยู่ไหน มันจะมีอยู่สองเส้นนะไฟสิบสองโวลต์มันจะมีแดง แดงกับดำมันจะเป็นสิบสองโวลต์นะแล้วอย่างพวกนี้มันจะเป็น คำสั่งจากการ์ดจอพวกเหลืองน้ำเงินเขียวอะไรเนี่ย มันจะปรับเป็นห้าโวลต์ให้มันช้าตาม ตามไอ้ที่อุณหภูมิของมันน่ะห้าสิบมันก็จะ เอ่อวิ่งพัดลมขนาดนี้เพิ่มรอบเมื่ออุณหภูมิแปดสิบมันจะวิ่งเต็ม speed ของมันเนาะแต่เราจะเล่นให้มัน วิ่งเต็ม speed ของพัดลม rx ห้าแปดศูนย์ไปเลย กี่รอบลืมแล้วไงเนี่ย กี่ร้อยรอบต่อนะ วิก็ไม่รู้ลืมแล้ว นี่คือวิ่งแรงมากนะฮะ เนี่ย บอกเลยว่าพัดลม ของการ์ดจอนี่แรงมากฮะ มันแรงจริงนะท่านผู้ชม มันมันแรงเหมือนไฟสิบสองโวลต์คือว่ามันแรงกว่าไอ้พวก อันนี้ก็สิบสองโวลต์เหมือนกันนะแต่มันไม่ได้ครึ่งอันนี้เลย พัดลม ยู เอส บี ที่เราใช้เหมือนกันที่มันอันเล็กๆอ่ะมัน เอ่อเปิด กดสวิตช์ก็ไม่ได้แรงเท่าสู้กับลม การ์ดจอไม่ได้นะพัดลม <laughs> ไอ้ห้าแปดศูนย์นี่สุดจริงเลย จะต่อแบบนี้นะท่านผู้ชม จับไขควงไหนวะ คู่นะ เราไล่สายมาดูที่ถอดจากไอ้ จาก heatsink การ์ดจอมาเนาะเราก็มาดูว่า สายแดงจะมีดำกับแดงครับมันจะเป็นไฟสิบสองโวลต์นะ เหลืองไม่เกี่ยวนะฮะ แต่นี่สำหรับ rx ห้าแปดศูนย์นะรุ่นอื่นมันอาจจะมีต้องจ้องใช้มิเตอร์วัดดูว่า ไฟสิบสองโวลต์มาจากทางไหนนะต่อเช็คพัดลมดูแล้วเอาเองแล้วกันนะฮะ แต่ที่แน่ๆมีดำแดงอยู่เนี่ยดำของ rx ห้าแปดศูนย์ sapphire นะ ดำจะอยู่ทางนี้นะฮะ อยู่มุมนะฮะมันจะเป็นสีดำ แล้วก็ติดกระแดงเลยว่างั้น แล้วก็ ไล่ต่อมากับสาย Modex นะฮะ เนี่ยสาย Modex ไม่ต้องเปิดเอ่อต้องเปิด พี ซี ก่อนนะฮะเปิดคอมก่อนนะฮะ เรามาดูว่า <coughs> เราใช้แค่สองเส้นนะฮะใช้สายไฟสองเส้นพ่วงออกมาจากตรงนี้ เอาสายไฟสองเส้นเจาะไปตรงไหนเนี่ย จะมีรูเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปแล้วก็ เนี่ยอันนี้อันนี้คือลบนะอันนี้คือบวกฝั่งนี้ นะ แล้วก็ไล่มาต่อนี่ฮะ จะมี ดำเหลืองแดง ตรงกลางจะเป็น ตรงกลางของ Modex เนี่ยมันจะเป็น เป็น ground นะฮะ ใช่ไหม มันจะมีไฟห้าโวลต์กับสิบสองโวลต์นะฮะสาย Modex นะฮะ ถ้าไฟสิบสองโวลต์จะเป็นเอ่อสีเหลืองเนี่ย เหลืองกับดำนะเราต่อแค่เหลืองกับดำติดกันอย่างเงี้ย สองเส้นเท่านั้นฮะเอา แย่เข้าไปในรูเลยแล้วก็ มัดดีๆ <laughs> ถ้าอย่างนี้ก็ดัดดัดแปลงหาวิธีดัดแปลงเอาอะไรเงี้ยนะ ที่ผมตัดมาจากไอ้พัดลมเก่าๆที่มันเป็นไอ้สายโมเด็ก ตัดมาต่อเอานะก็เสียบเอาแบบนี้นะ ถ้าแดงกับถ้าฝั่งด้านด้านด้านเนี้ย แดงมันจะมีแดงกับดำมันจะเป็นไฟห้าโวลต์นะพัดลมมันจะวิ่งช้า ส่วนฝั่งฝั่งข้างล่างนี่ก็จะมี เหลืองกับดำจะเป็นไฟสิบสองโวลต์ ว่าพัดลมนี้ใช้ไฟสิบสองโวลต์นะฮะ แล้วมันจะวิ่งแรงเต็ม speed มาเลยเย็นมาก สุดจริงเดี๋ยวผมจะไปลอง test เกมหนักๆดูนะ นี่ครับโมเด็กนี่จะเป็นอย่างนี้ เรียกว่าสายโมเด็กในใน power supply ทุกคนจะต้องมีนะฮะ มันต้องมีทุกคนนะ ไม่หนึ่งเส้นก็สองอันนี่แหละ ยังไง มันจะมีเหลืองอยู่ซ้ายมุม แล้วก็แดงอยู่ซ้าย แดงอยู่มุมเหลืองอยู่มุม แล้วดำจะอยู่กลางนะฮะ เราก็ต่อไฟสิบสองโวลต์ใช้มิเตอร์วัดแล้วก็สิบสองโวลต์ก็มาจาก เหลืองกับดำฝั่งนี้จะเป็นสิบสองโวลต์นะฮะ ใช้ได้ตอนนี้ก็ อ่าเดี๋ยวผมจะไปประกอบแล้วก็ไป test ใน เกม Ghost of Tsushima ต่อนะฮะ <coughs> เราไปให้ได้อะไรกัน เราจะประกอบเข้าอันนี้เลยกันนะ Sapphire ส่วนการ์ดจอรุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงนะ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นี่เล่นเกม Devil May Cry ได้สบายเลย เล่นได้ Ghost of Tsushima ก็เล่นได้แต่ว่าเล่นได้ในแบบที่มัน สี่สิบเฟรมห้าสิบเฟรมประมาณนี้แต่การ์ดนี้บอกเลยว่าทนนะ เพราะว่ามัน มันไม่ได้แบบว่า ไม่ได้มีอะไรมากมาย ไม่ได้มีฟังก์ชัน ที่เล่นเกมหนักได้มันตัดระบบนั้นออกอยู่แล้วไม่ได้ต่อไฟเพิ่มหรืออะไร มันก็วิ่งตามแค่แค่นั้นนะมันไม่ได้ใช้พลังงานมากนะประมาณนี้นะฮะ จะมาพูดถึงอีกทีหนึ่งเรื่อง การ์ดจอนะฮะ การ์ดจอมีข้อดีข้อเสียต่างกัน แต่เรื่องความทนต้องยกให้ตัวที่ไม่ต่อไฟเลี้ยงนะ นะหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นี่สุดจริงฮะเจ็ดปีแล้วมั้ง เล่นได้แบบ ลื่นๆผมจะมาพูดอีกทีในเรื่อง ข้อดีข้อเสียการ์ดจอ <coughs> แล้วกันนะ เมื่อเราเราใช้ระดับพวกนี้เกม การ์ดระดับพวกนี้ยังไงก็ต้องพังอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เรามาเล่นทุกวันเนาะ ความแรงมัน ขีดขีดจำกัดแบบ แปดสิบองศาอยู่แล้วอะอืมมันก็ต้องมีเสี่ยงกันแล้วแต่อย่างการ์ด จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti มันไม่ค่อยมีฟังก์ชันอะไรเยอะ มันก็เลยทน โอเคเดี๋ยวผมพูดทีหลังเลยกัน <laughs> ที่นี่ก็มีอะไรมากนะ ก็ <coughs> เห็นไหม การ์ดดีๆว่า เล่นเกมหนักๆได้สบายแต่มันก็ต้องถึงคราวอวสานนะทุกอย่างนะ สามสี่ห้าปีแล้วก็ต้องพังทุกอย่างก็ต้องมีการพังนะ แต่สิ่งที่จะอมตะก็คือเมนบอร์ดทนแน่นอน ซี พี ยู power supply ก็ อีกหลักหนึ่งนะแต่เรื่องการ์ดเนี่ยความทนต้องยกให้ อี จี เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti แค่นี้เป็น คลิปนี้ก็มีอะไรบ้างนะก็ ต้องลาไปก่อนแล้วกัน พบกันใหม่คลิปหน้าเลยกันเดี๋ยวผมจะไปประกอบกันแล้วกันนะฮะ ประกอบกับอีกเครื่องหนึ่งอยู่นู่นนะฮะ โอเค บ๊ายบายแล้วกันนะครับผม